เอาละครับเดี๋ยวก็รู้ครับว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับต่างกันคะแนนเดียวนะครับระหว่างหมายเลข13ทีนยุทธวิเชียรนะครับ
ทีนี้ บุ๊
และสิริชัยยวนเกิดนะครับ
กนะฮะแล้วก็สิริชัยยวนเกิดนะเด่นการดิดนะครับหมายเลข13ทีนิยุทธวิเชียรครับเอาละครับตอนนี้ก็ขออนุญาตตัดภาพมาที่การแข่งขันกันเลยนะครับสำหรับในรุ่นหอมหวนกลิ่น 2T นะครับสปอร์ต156รอบสนามด้วยกันครับ
เอาละครับ ลุ้นกันแบบ ใจจดใจจ่อครับทางภาคใต้นะลุ้นกันเยอะเลยนะครับ ปรบมือกันดังลั่นสนามเลยครับเอาละครับลุ้นกันครับใครจะออกสตาร์ทได้ดีกว่ากันระหว่างหมายเลข13และหมายเลข 99
ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามชมนะครับในรุ่นหอมหวนกลิ่น 2T นะครับในโค้งแรก13อีกแล้ว แล้วก็ 4-5 เอกชัยวรดับเกาะมาที่2นะครับแล้วก็อ้าวเด่นการดิดเนื้อเบา
ใช่ครับใช่เลยครับเอาละครับคู่นี้แล้วนะฮะคู่นี้เลย
รู้สึก เสียบขึ้นมาแน่ๆสิริชัยยนต์เกิดนะเข้าในมาได้ก่อนในอันดับที่2นะครับเรามาดูนะคะแนนสะสมตอนนี้นะ
ถ้าเราย้อนอดีตนี่เหมือนกับสุเมธเลิศวิระนนทรัตน์แล้วก็ปรีชายงสว่างอรุณเลยหรือว่าก็ดีเล็กอาชาวงศ์เลย
อย่าลืมนะว่า137แต้มกับ136แต้มทั้ง2คันนี้ไม่ว่าเป็นสิริชัยยนต์เกิด
ครับ
136แต้มนะครับธีนยุทธวิเชียร137แต้ม 30,000 มีความหมายครับ
แต้มเดียวครับแต้มเดียวใครจะเป็นแชมป์
ใครอยู่หน้าคนนั้นได้แชมป์เลย
ใครอยู่หน้าได้แชมป์ครับคู่นี้ครับ
2 คันนี้แหละ2คันนี้แหละ
คู่นี้ ใช่
ข้างหลังอย่ามายุ่งนะ
ข้างหลังอย่ามายุ่งใช่หมายเลข45อย่ามายุ่ง
<laughs> อย่ามายุ่งนะเขาจะเอาแชมป์กันนะ
ก็ไม่รู้ว่าใครอยู่หน้านะครับใครอยู่หน้าคันนี้นะครับได้แชมป์แน่นอน
เรามาดู เอาละครับสังเกตง่ายฮะรถสีดำๆกับสีเขียวๆนี่แหละ
ระหว่าง NSR กับ KR ครับ
13 กับ 99 เอาละครับไม่ยอมครับเด่นการดิดไม่ยอมครับ
เสือเก่าทั้งคู่เลยนะครับเสือเก่าทั้งคู่
เหลือเก่าครับบุ๊กธีรยุทธวิเชียรนะครับแล้วก็ในส่วนของโอ้โห สิริชัยยนต์เกิดนี่เขาคมมาตั้งนานแล้วนะ
รักษาล่องรักษาลายกันได้ดีด้วยนะครับ เรามาดูครับทางตรงออกมาเนี่ยรถใครจะยิงคันเร่งได้ดีกว่ากัน
ชื่อของเด็ดการดิดนี่ก็ไม่ธรรมดา
การันตีได้ครับว่าเสือเก่า โอ้ฉีกมาเลยครับ
เอาสวนแล้วสวนแล้ว
สวนมาเลยครับ
ทางตรงสวนแล้วแต่ว่าในล่ะในยังเป็นของธีรยุทธวิเชียรนะ
แต่ดูแ
แต่ว่าแซะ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 ไม่ได้ครับ
ล้ว สิริชัยยวนเกิดนั้นรถคันเร่งนี้ยังเปิดได้พุ่งกว่า
30,000 30,000
ครับ
แชมป์ 30,000
แล้วยังมีหม้อน้ำจาก โบชิไทยแลนด์ด้วยนะครับ
โดยที่ปรึกษาของโบชินะฮะคุณชัดชัยเกตแก้วฮะและไก่สารแดง
ครับ
มอบหม้อน้ำนะฮะปีเนียมด้วย
ปีเนียมแท้ครับ
ของโมนะชุดโมเลยนะ
โบชิไทยแลนด์นี่ก็ใจดีครับขอบคุณด้วยครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ
เอาละครับตอนนี้หมายทางตรงไม่แรงรถเด่นการดิดนี่มัน
ดูดิ แรงไหม
นะ
ผมดูแล้วแรงนะฮะ
เรามาดู
โอ้ยังออมคันเร่งอ่ยู่ด้วย
นี ผมนึกไปถึงใครรู้ไหม
ครับ
สุเมธเลิศวิระนนทรัตน์ กับใครรู้ป่ะ
ปีชายงสว่างอรุณ
ฮอนด้ากับคาวาซากิเลยนะ
ดิเรกอาชาวงศ์อย่างเงี้ย
เรากอกลับมาดูได้ไหมเรากอกลับมาดู
ก อย้อนอดีตได้ไหมฮะ
กอวิดีโอมาดูใหม่
มาดูคู่นี้เลยนะครับ
มาถึงตรงนี้นะโอ้โห
โอ้โห
แหม13ซะด้วย
ฮะ
ทูสุเมธ
ทูสุเมธเลิศวีระนนทรัตน์นะครับ
กับปีชา ปกติใช้เบอร์อะไรฮะ
เบอร์8ฮะ
เฮ้ย
เบอร์3ครับ มั่วๆไปก่อน
มั่วอะไรคุณเนี่ย
ฮะมั่วๆไปก่อนเบอร์ 2ฮะ
โอ้โห อ่ะมาดูนะ
เบอร์ 9ปีชาไปงวดก่อนใช้เบอร์9 สมัยนั้นใช้เบอร์ 9 เฮียฮังโมดิฟายครับ
เบอร์ 9 หังโมดิฟายใช่ไหม ว้าแล้วก็สุเมธล่ะ
สุเมธนี่ก็
ทีมเอพีฮอนด้า
AP Honda ครับ
นะฮะเรามาดูนะครับมีความหมายมีความหมาย เอาละครับโอ้โหเราเหมือนกอวิดีโอกลับมาดูนะเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะ
คู่นี้ถ้าสมมุติเราพนันกันทางใจดีกว่านะ
ฮะ
ผมชอบเด่นการดิด
ผมว่าไม่ได้บอกว่าชอบใครหรือไม่อะไรแต่ว่าผมได้ขี่รถ Honda นะ
ผมชอบนี่เพราะว่าคันเร่งเนี่ยเขายังออมๆอยู่นะ
แต่ในความรู้สึกผมนะสมรรถนะรถของ NSR มันนิ่งนะ
นิ่งกว่า ครับ
นะฮะ
คาวาซา
แต่ว่าถ้าจี๊ดจ๊าดนี่คาวาจี๊ดจ๊าด
กิจะทำ จี๊ดจ๊าดจะทำยากนะฮะ
แต่ว่าควบคุมลำบาก
ครับ
ฝีมือนะต้องควบคุม KSR KR เนี่ยมันควบคุมลำบากนะ
ผ่านไป2รอบแล้วเนี่ยเราดูแล้วนะครับว่าทีนายุทธวิเชียรนั้นนะครับเริ่มจะฉีกแล้วนะครับเริ่มจะเปิดคันเร่งได้มากกว่านะครับ
นี่พูดไปก็เหมือน Honda คาวานั่นแหละ
ใช่ครับ
นะฮะ
ปีหน้าเรามีการจัดการแข่งขันอีกนะครับ
แน่นอนสุดนะครับเอาแล้วครับเห็นบอกว่าปีหน้าจะเป็นแชมป์ประเทศไทยด้วย
แชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับย้อนอดีตเดี๋ยวเราต้องไปหารถแล้วล่ะให้
นะฮะ เอา
ตู่บ้านไผ่ลงไปทำการแข่งขันบ้าง
<laughs> คิดให้มันดีๆ
ผมเป็นสปอนเซอร์ให้ทุกสนามสนามละ500 บาท
ก่อนจะพูดอะไรคิดให้มันดีๆ
คิดก่อนพูด
<laughs> โอ้โหมองเห็นนี่เหมือนสุเมธเลยนะ สุเมธกับปีชาโอ้โหบี้กันขนาดนี้
โอ้โห
เบอร์อะไรนะเบอร์9เหรอ
เบอร์9
อันนี้99นะ อันนี้99นะสิริชัยยนต์เกิดโอ้ดูท่านผู้ชมนะกองเชียร์เอามาทางตรงโอ้ยโดนปาดหน้าไปหน่อยนึงโอ้
เข้าลึกกว่าเข้าลึกกว่า
ไม่สนครับ
คุณจะสังเกตไหมว่าทางตรงเนี่ยของ สิริชัยยวนเกิดของเขาเนี่ยคันเร่งเขาจะเดินรถได้เร็วกว่าแต่เวลาเข้าโค้งเนี่ยจะเสียเปรียบฮอนด้า
ผม
ใช่ไหม
จี๊ดก็จริงอ่ะแต่ว่าควบคุมลำบากนะ
จี๊ดจ๊าดจริงนะฮะแต่เวลาเข้าโค้งเนี่ยการประคองรถของฮอนด้าดีกว่าหมายเลข13
ช่วยดูหน่อยคันนี้มันเป็น Honda Pro Arm เปล่า
ประมาณนั้น
Pro Arm หรือเปล่า
ต้อง
อ๋อ Pro Arm แต่มาใส่โช้คคู่ มาเปลี่ยน swing arm มาใส่โช้คคู่เป็นเครื่อง Pro Arm
อ๋อ ต้องถามพี่เลี้ยงถามพี่เลี้ยงนะฮะ
ว่ากันไปนะของมันอาจจะมีน้อยเนาะ
ครับ
ของมันอาจจะมีน้อยหรือว่าน้ำหนัก Pro Arm มันอาจจะเยอะ
ฮะ
น้ำหนักเขาก็พยายามลดน้ำหนักไงใช่ไหมมันก็เป็นสูตรผสมเสร็จของเขาอ่ะเหมือนปูนผสมเสร็จอ่ะไม่ต้องมาผสมทรายผสมหินละโบกได้เลยอะไรเงี้ย
ฮะ ครับ โบกได้เลยนะฮะ
ก็แล้วแต่ฝีมือของช่างเนาะ
ครับ
ส่วนจะใส่กล่องอะไรนั้นก็ไปถามกันเอาเองนะไปยัดกล่องอะไรจะไปยัดกล่อง CBR หรืออะไรเรามีอะไรก็ไปว่ากัน
ฮะ เขาเรียกอะไรภาษาที่กล่องนี้เขาเรียกอะไรนะสมัยเนี้ย
นะ กล่องไฟ
ไม่ใช่เขาเรียก
อะไร
ไปทำกล่องเขาเรียกว่าอะไร
จูน
ไม่ใช่จูน
อะไรอ่ะ
นึกเอาก่อนแล้วพรุ่งนี้เข้ามาตอบ
<laughs> เอาติดเข้ามาถ้าแบบนี้โดนดิถ้าจี้มาขนาดนี้ทางตรงโดนไหมไม่โดนครับยังปาดหน้าเหมือนเดิม โอ้โห
แล้วการเข้าโค้งเห็นไหมฮอนด้านี่จะเข้าได้ ดีกว่านะครับ
เนียน ภาษาใต้เขาไม่พูดคำว่าเนียนนะ
ฮะ
เนียนแปลว่าเราเลย เนียนแปลว่าพังเขาอะ
แล้วเราจะพูดว่าอะไร
เข้าโค้งได้สวยงาม
เข้าโค้งได้สวยงาม
เนียนไม่ได้เนียนไม่ได้
ครับ
ถ้าเนียนเขาเมื่อกี้วานนี้เขาบอกผมว่า
มีนักแข่งทางภาคใต้เขาติดต่อให้คุณไปบรรยายไปไหม
แล้วคุณไม่ดูจอแล้วเหรอ
ไม่ผมไม่ได้ดูแล้วใครคอมเมนต์มาไม่ได้ดูแล้ว
งั้นก็ว่ากัน
เขาจะให้คุณไปภาคบรรยายที่ภาคใต้ไปไหม
ไม่กล้าไปฮะ
นาราธิวาสนะฮะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาดำเมืองตังไป
<laughs> จีรศักดิ์ชัยมนตรี
ไปเป็นบอดี้การ์ด
เอาละครับเรามาดูกันครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว4รอบสนามนะครับค่อนทางแล้ว
ฮะ มาดูนะฮะอันดับที่3เอกชัยวรดับอันดับที่4เกียรติศักดิ์รุ่นสงอันดับที่5พัทรลัคนามนะครับอันดับที่6อมตะทองนวลที่7ธันวาสมทงาอ้าวนั่นนะฮะก็มาในอันดับที่3ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะฮะ
ไป
ที่3ตอนนี้เป็นเอกชัยวรดับหมายเลข4 5 1 กับ2ติดเข้ามาอีกแล้วครับ ถ้าติดนะโค้ง13อย่างนี้ก็เสียวดิ
มีน็อกรอบด้วยนะฮะ
มีนอกรอบนะต้องเปิดให้น้องให้เพื่อนนะครับ เอาแล้วครับ ระวังเด่นการดิดกระบุกนะเจ้าบุกใช่ไหม
ใครที่หนึ่งนี่แชมป์นะฮะ
ธีนยุทธวิเชียนครับ ยังมาได้ดีครับ เอาแล้วครับมาทางตรงนี้ครับ
ใครสุดประกัน
ฉีกออกมาครับ เด่นการดิดฉีกหาลายนอกครับเพื่อมาชาร์จทางตรง เอาแล้วครับ
ยังไม่ได้ครับ
ไม่ได้ฮะ
ยังหนักใจอยู่นะครับยังหนักใจอยู่
ฝีมือดีนะเนี่ยมีเลือก
ดีทั้งคู่เพราะว่าเขาเป็นอดีตนักแข่งเก่าทั้งคู่เสือเก่าทั้งนั้น
มีเลือกลายนอกด้วยนะเลือกลายนอกตัดลายใน
ครับ
ถือว่าเก๋าพอควร
ฮะ
เป็นนักแข่งเก่าทั้งคู่นะครับเอาละมีรถน็อกรอบฮะ เอาติดรถน็อกรอบครับติดจริงๆด้วยโอ้ย
ติดรถนอกรอบเอาละสิ โอ้โหใช้จังหวะครับติดรถนอกรอบนะครับทำให้สิริชัยยวนเกิดขึ้นมาได้เต็มลำแล้วนะครับเอาละสิ
มา โดนสิครับเรียบร้อย เอาแล้ว เรียบร้อยเลยยาวเลย
รอบสุดท้ายด้วยครับนิดเดียวครับจังหวะนิดเดียว
เอาแล้วครับธีรยุทธวิเชียรเหนื่อยแล้วครับงานนี้มาไป สะดุดนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าใครเหมือนกันแหละ
นอกรอบ ติดรถนอกรอบ
โอ้โห
ทำให้สิริชัยยวนเกิดนั้นค่อมนอกสวนขึ้นมาเลย
ครึ่งทางแล้ว
เอาละครับรอบสุดท้ายครึ่งทางแล้ว
จะ6 รอบแล้วนะจะ6 รอบรอบที่5อยู่นะตอนนี้จะเข้ารอบที่ 6 เอาแล้วครับมา
เอาละสิเอาละสิ โอ้พอขึ้นระยะมาแล้วนะครับ
มีผลครับ เป็นธรรมดาก็นักแข่งคนอื่นๆอาจจะไม่ใช่มืออาชีพ
ครับ
นะเป็นเรื่องปกติเขาก็ไม่รู้อ่ะนะเขาก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าจะเอาคืนได้หรือเปล่า
ธีรยุทธวิเชียรก็ไม่ยอมนะฮะเอาละครับ
มาดูนะ
ตอนนี้เข้าเทิร์น 13ทางตรงแล้วครับ
มีความหมาย ดูครับดูครับ
ใครครับ
เรามาดู turn หนึ่งดีกว่า
นี่แหละนี่แหละ
turn หนึ่งนี่แหละ
นี่แหละ
ดู turn หนึ่งเข้าเส้นมาเรียบร้อยครับ
สิริชัยยวนเกิดครับเป็นแชมป์ประจำสนามเป็นแชมป์ประจำปีครับยินดีด้วยครับ
โอ้เด่นการดิดนะฮะ
โอ้นิดเดียวจังหวะนิดเดียวนะครับติดรถนอกรอบนะฮะ
เข้ามาเรียบร้อยเลยนะ สิริชัยยวนเกิดนะครึ่งทางมาก็เลยครึ่งทางมาแล้วก็รับแชมป์ไปเลยนะสำหรับหมายเลข99ตำแหน่งที่1นะครับสิริชัยยวนเกิดนะธีรยุทธวิเชียรที่2ครับหมายเลข13แล้วก็ที่4หมายเลข45เอกชัยวรดับนะครับแล้วก็ที่4นะครับหมายเลข5เกียรติศักดิ์นุ่นสงนะครับแล้วก็ที่5เป็นของภัทรลัคนาหมายเลข4นะครับ
โอ้โห โอ้โหเขาเรียกว่าสมอง
โอ้ ผมนี่ แม่
โอ้โหนะฮะไหวพริบดีมากนะครับสิริชัยยวนเกิดนะครับมีรถนอกรอบนะครับลังเลใจอยู่คันหนึ่ง
โอ้โห ครับผมไม่เป็นไรฮะ
นะ ธีรยุทธวิเชียรมาปุ๊บเนี่ยสิริชัยยวนเกิดใช้จังหวะนั้นสวนขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวเราไปพบกับผู้นำรายการครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วงของพิธีมอบรางวัลพร้อมกับมอบแชมป์ด้วยเลย
ครับผม
ครู่เดียวครับ ต้อนรับกลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่นะครับในช่วงเวลาของการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing 2024 นะฮะในสนาม final นะครับนัดปิดฤดูกาลแล้วก็ประกาศแชมป์ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับก็เป็นในรุ่นสปอร์ต 150 cc นะฮะหอมหวนกลิ่น 2T ครับท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับ ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับนักแข่งนะครับตำแหน่งที่ 5 ก่อนเลยนะสำหรับพัทรลัคนามครับ NJT ชเจริญยนต์ลุงพัด87 บ้านนกกระชกรเพชรบุรีปอน48 ครับพร้อมทั้งผลิตภัณฑ์สวิตช์สายเบรกนะฮะต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับตำแหน่งที่ 4 นะครับเป็นของเกียรติศักดิ์นุ่นสงครับ 71 Place Repsol Hippo CDI Dino Dynamic ลุงพัด87 อีกอยเลสซิ่งจังหวัดตรังครับ แล้วก็พร้อมสายเบรกด้วยนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ 3 นะครับเอกชัยวรดับครับพัฒนาการช่างเบาะโอเลสซิ่งสุราษฎร์ธานีครับผลิตภัณฑ์สายเบรกสวิตช์สายเบรกด้วยนะฮะแล้วก็น้ำมันเครื่องอิเดมิสึด้วยนะครับส่วนรองชนะเลิศนะครับน้ำตาไหลครับบุ๊กวันนี้นะฮะเสียใจเล็กน้อยสำหรับทีนยุทธวิเชียนนะฮะจากสมบัติ2499เจ๊ปุ้ยจัดให้ทนายโต้งหมอนนท์รามอินทราช่างบ่าวท่าทองเนเอเอเจ๊จอยกิจสมบัติซิกสปีดสุราษฎร์ธานีแล้วก็เป็นรองแชมป์นะฮะพร้อมน้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะครับและชนะเลิศนะครับพร้อมกับได้รับรางวัลแชมป์ด้วยสำหรับสิริชัยยวนเกิด จากเสียเก๋พันท้ายสมุทรสาครอู่ช่างอาจจนตการดุกดีเอสดีในพี่เลนพีพีน้อยปากน้ำช่างนิ่มหนองแคช่างบิ๊กหจกซิกสปีดพาร์ทนาวินโมเดลนะฮะพร้อมหม้อน้ำนะฮะจาก โบชิไทยแลนด์นะฮะโดยคุณชิชัย ชาติชายเกตแก้วนะฮะไก่สารแดงก็นี่มามอบให้นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะฮะได้รับเกียรติจากคุณจรูนเวียงสงฮะกรรมการผู้จัดการ TK Trading นะครับมอบเงินรางวัลแชมป์ให้กับ หอมหวนกินทุทีกับ สิริชัยยวนเกิด 30,000 บาทครับเรียนเชิญด้วยครับ เชิญเลยครับคุณจรูนเวียงสงครับ 30,000 บาทปรบมือ